สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Redmi A ห้า มือถือจาก Xiaomi ที่สเปคให้มาจัดเต็มมากกับราคาที่พีสั่งซื้อตัวนี้มา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง หน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้ว กับอัตรา refresh ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กับกล้องหลังตัวนี้ความคมชัด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มี เอ ไอ Dual Camera ด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง Fast Charge ให้มา สิบห้า วัตต์ พร้อมกับแบตให้มา ห้าพันสองร้อย แอมป์ตัวนี้ครับผม บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง ด้านข้างตัวนี้มีปุ่มสแกนนิ้วมือ แล้วก็ ซี พี ยู ให้มาเป็น Octa Core Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ ครับ กับงบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผมตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ครับ พี่ผมซื้อมาคลื่นความจุโมเดลนะครับผมตัวนี้ก็คือแรมสามกิกบวกเพิ่มสามกิกกับความจุหกสิบสี่เป็นสี blue นะครับ ซึ่งพี่อยากสัมผัสตัวนี้มากกับงบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มุมมองพี่นะ ถือว่าคุ้มจริงครับ มาดูว่าเฮ้ยภายนอกกล่องของตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับนี่ครับ อันนี้เป็นตาคุดครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ ผมตัวนี้ประกันศูนย์ Thai นะครับ จาก Xiaomi Thailand นะครับ นี่ อันนี้คือภายนอกกล่องนะครับผมของตัวเครื่องนะครับ ถือว่า Xiaomi ทำแพคเกจจิ้งออกมาดูน่าใช้งานมากกับมือถือเรทราคา สองพัน นะครับ มาดูว่าในการแกะกล่องจะเป็นอย่างไรบ้างผม พี่ผมจะทำการแกะกล่องเลยนะครับ นี่ ซึ่งผมจะขอทำการแกะออกเลยผมพลาสติกตัวนี้นะครับ นี่ครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกับตัวเครื่องและการดีไซน์ อันนี้เป็นการสัมผัสครั้งแรกกับเจ้าตัว Redmi ซึ่งพี่อยากได้มาใช้งานตัวนี้มากนะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ เขียนว่า Redmi ครับ นี่ครับผม อันนี้ก็แกะออกมาผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวเครื่องนะครับผม ด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะบอกสเปคนะครับ อันนี้ผมมาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างครับ ซึ่งพีขอชื่นชมตัว Xiaomi เลย ให้ตัวเคสมาผมให้เราด้วย โห อันนี้ขอชื่นชมผมให้ตัวเคสเป็นเคสใสที่เก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริงครับตัวนี้นะครับ ถือว่า Xiaomi ทำการบ้านตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect มากครับ คือตัวเคสเอาตรงนะ เก็บ detail ในการให้เรามาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ แล้วผมในกล่องก็จะมีคู่มือครับ แล้วก็จับประมาณนี้ครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้ให้เรามาดีมาก แถมหัวชาร์จผมตัวนี้ขนาดให้เรามาคือ สิบห้า วัตต์ ก็คือเต็มประสิทธิภาพในการ fast charge ครับ คือเจ้าตัว Redmi เอ สาม ทำการบ้านตัวนี้มาดีมาก แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมครับบริเวณนี้ครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผมให้เราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมตัวนี้มีสายชาร์จครับ Type A to Type C ให้เราเรียบร้อย ถือว่าอุปกรณ์ในกล่องก็มีให้เราครบ มีทั้งหัวชาร์จ สายชาร์จ เข็มจิ้มซิม ก็มีเคสให้เรา ก็ถือว่าตัว Redmi เอ สาม มุมมองพี่นะ งบ rate หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าให้มาดีมากครับ มาดูว่าตัวเครื่องในการดีไซน์เป็นอย่างไรครับ นี่ อันนี้เป็นการสัมผัสครั้งแรกกับเจ้าตัว Redmi เอ ห้า นะครับ นี่ครับ โห ดีไซน์ของเจ้าตัว Redmi เอ ห้า บอกเลยว่าดีไซน์อย่างสวยครับ มีความสวยงามในการเก็บ detail ตัวนี้ได้อย่าง perfect จริงครับนี่ครับผม สามารถลอกตัวนี้ออกได้นะครับ คือเป็นสีที่บอกเลยว่าสวยงามมากครับ คือไล่สีดีมาก เป็นการไล่สีฟ้าขึ้นมาเป็นสีขาวครับ คล้ายๆอารมณ์เป็นคลื่นทะเลครับ บอกเลยว่าดีไซน์มีการเก็บ detail ของตัวเครื่องโคตรสวยอ่ะ ดีไซน์เหมือนกับมือถือราคา rate หลักหมื่นจริงครับ กับเจ้าตัว Redmi เอ ห้า นะครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าสุดจริงครับ โห สวยจริงครับ พี่ชอบในการเก็บ detail ของตัวฝาหลังมาก อย่างสวยอ่ะ คือเก็บ detail ดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ งานประกอบของ Xiaomi ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นงานประกอบที่ perfect จริงครับ นี่ กล้องหลังก็มี เอ ไอ Camera ผมตัวนี้เป็น Duo ด้วยนะครับผม เป็นกล้องหลังขนาด สามสิบสอง ล้านพิกเซลให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริง ลำโพงบริเวณด้านบนนะครับผมตัวนี้นะครับ ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอนะผมในการใช้งานนะครับ แล้วก็พอร์ต Type C ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม กับความหนา แปดจุดสองหก มิลลิเมตรครับ ก็ถือว่าความบางและความหนาพอเหมาะพอควรครับผม อันนี้คือสามารถสแกนนะผมนิ้วมือบริเวณที่ปุ่ม power สแกนได้ผมตัวนี้ เห็นไหมว่าตัวนี้แบตให้มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ผมตัวนี้ มาดูว่าเฮ้ยตัวหน้าจอจะเป็นอย่างไรบ้างผมลองออกเลยนะครับ นี่ มาดูว่าในการเปิดเครื่องเรากดปุ่มที่ power ค้างไว้นะครับผมตัวเครื่องก็จะสั่นหนึ่งครั้งบอกว่าเรากำลังเปิดเครื่องนะครับ นี่ครับเขียวขึ้นแล้วของคำโลโก้ของ Xiaomi นะครับ มาดูว่าในการใส่เคสเป็นอย่างไรบ้างครับ อันนี้พี่ผมจะขอใส่เคสให้ดูนะครับ อันนี้คือการใส่เคสที่แถมให้เรานะครับ ก็ถือว่าใส่เคสแล้วโชว์ body ได้ออกมาได้อย่าง perfect จริงเฮ้ย Redmi เอ ห้า ทำตัวนี้ออกมา perfect มากครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับ โหเก็บ detail ของการใส่เคสดีมาก พี่รู้สึกว่าสวยงามมากอ่ะ ขึ้นมาที่ดูหรูหรามากครับ กับ rate ราคา พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มันหรูหราจริงนะ อันนี้ confirm เลยว่าน่าใช้งานมากครับผมตัวนี้ อันนี้เป็นตัว ยู ไอ ภาษาไทยผมสามารถใช้งานตั้งค่าภาษาไทยได้แน่นอนนะครับสำหรับช่องใส่ซิมนะครับผมก่อนที่ไปตั้งค่าเครื่องนะครับ นี่ เจ้าตัว เอ ห้า ก็ให้มาดีมาก เป็น สอง ซิมแล้วก็เพิ่ม micro ดี card หรือว่า ที เอฟ card ได้อีกหนึ่งช่องผม ถือว่าอันนี้ชื่นชมเลยว่าหาได้ยากมากกับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง สอง ซิม แล้วก็แยกตัว micro ดี card ให้เราอีก หนึ่ง ช่องครับ ถือว่านี้ขอชื่นชมเจ้าตัว Redmi เอ ห้า ครับ พี่ก็ขอตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับผมตัวนี้ support เป็นภาษาไทยแน่นอนผมเพราะว่าเป็น ROM global เป็น ROM ศูนย์ไทย แล้วก็สามารถ support กับแอปพลิเคชันธนาคารศูนย์ไทยได้ทุกแอปนะครับ ตัวนี้นะครับ พี่ก็ทำการตั้งค่านะครับผมกด Connect ไปเรื่อยเลยผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ Support เป็น Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า กับ ซี พี ยู Unisoc T เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core บอกเลยว่าเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เวอร์ชันห้า นะครับผม พี่ขอเชื่อมต่อเลยนะครับผมหลังจากพี่ทำการ Connect แล้วรู้สึกว่าในการจับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้คือเต็มดีมากครับ พี่จะขอทำการตั้งค่าไปเลยนะครับ หลังจากพี่ทำการเปิดเครื่องมานะครับ บอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้สีสันมีความสวยงามมาก ซึ่ง Xiaomi ทำ ยู ไอ ของตัวนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ดูน่าใช้งานมากกับหน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้วกับอัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ผมให้เรามาจัดเต็มมาก สู้แสงคือ สี่ร้อยห้าสิบ นินครับ พี่ชอบในการ touch มาก รู้สึกว่าในการ touch ตัวนี้สามารถปรับตัวในการ touch สูงสุดก็คือนี่ครับผม อันนี้พี่ปรับเป็น default ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย เพราะว่าแบตให้มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์บอกเลยว่าเพียงพอในการปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มาก ซี พี ยู แรงจริงครับผมขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมา setup บอกเลยว่าเร็วจริงครับผมตัวนี้เห็นว่ามันมีความ smooth มากครับนี่ ตัวนี้เป็น Android สิบห้า Gold Edition นะครับผมสำหรับในการปรับแต่ง ยู ไอ จะเน้นความเรียบง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ผมซึ่งบอกเลยว่า touch screen ดีมาก ขอชื่นชม Redmi เอ ห้า จริงในการ touch screen ครับ บอกเลยว่า touch screen ง่ายจริงครับ ตัวนี้อันนี้คือระบบครับ จะบอกว่าท่าทางในการปรับอัปเดตซอฟต์แวร์ ตัวนี้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ แล้วก็สามารถทำการใช้งานส่วนขยายของตัวแรมได้ สมมติแรมเดิมสามกิกบวกเพิ่มอีกสามกิกเป็นหกกิก ก็ถือว่าให้มาเพียงพอนะครับผมกับรุ่น base model ตัวนี้นะครับ นี่พี่ชอบในการ touch มาก รู้สึกว่ามัน touch ง่ายจริงครับ Android สิบห้า ผมตัวนี้นะครับ นี่คือ touch ง่ายจริง แล้วพี่ชอบ ยู ไอ มาก feeling การ touch โคตรดี The best มากครับ ใครหามาถึงงบ หนึ่งพั พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับรองไม่ผิดหวังเพราะว่า ซี พี ยู Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ เล่นเกม อาร์ วี อ่ะตัวนี้พี่เคยสัมผัส ซี พี ยู ตัวนี้มาบอกเลยว่า อาร์ วี หกสิบ เฟรมเปิดสูงสุดคือเพียงพอมากครับ เกม พับ จี ปรับกลางก็เพียงพอครับ เกม Free Fire ปรับสูงสุดสบายหายห่วงครับ เกม Genshin Impact ปรับต่ำๆก็เพียงพอผมบอกว่าคุณสมบัติ ซี พี ยู นี้คือแรงจริงครับ ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอมากตัวนี้ผมมาพร้อมกับกล้องหลังให้มา สามสิบสอง ล้านกับกล้องหน้าตัวนี้ แปด ล้านครับ มาดูว่า skin tone ในการถ่ายรูปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมเนี่ยผมซึ่งสีสันของรูปคือดีมาก แล้วกดชัตเตอร์ง่ายจริงครับ โห Redmi ทำตัวนี้ออกมา perfect มากครับ พี่ชอบมากอะ่ะ คือเก็บ detail ของวัตถุอันนี้พี่ถ่ายที่ความชัดสูงสุดครับวิดีโอก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับตัวนี้ เฮ้ยมันมันดีมากจริงๆ อันนี้ขอชื่นชมครับ ถ่ายวิดีโอเคลื่อนไหวเลยด้วยนะผมตัวนี้ ภาพบุคคลหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ก็ถ่ายได้นะครับ แล้วพี่ชอบในการกดชัตเตอร์มากรู้สึกว่ามันติดนิ้วเราดีมากตัวนี้นะครับ นี่ครับ คือสีสันดูในการซูมครับ คือ สามสิบสอง ล้าน คือไม่ได้ไก่กาครับ ให้มาจัดเต็มจริงกับคุณสมบัติของตัวกล้อง Redmi A ห้า ตัวนี้นะครับ ยืนยันเลยว่าใช้งาน ตัวนี้บอก perfect มากอะคุ้มมาก งบ rate หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท กล้องหลังเพียงพอมารู้ว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้าง หู skin tone ดีมาก เฮ้ยกล้องหน้าดีมาก อันนี้กล้องหน้าดีจริงนะครับ ดูว่าผมว่ากล้องหน้าเป็นอย่างไรบ้าง สีโคตรได้อ่ะ เฮ้ยสีได้จริงนะ กล้องหน้า แปด ล้าน ถือว่าเพียงพอมากตัวนี้นะครับ ยืนยันเลยว่างบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมากครับกับตัวกล้อง และมีการปรับ skin tone โดยใช้ตัว เอ ไอ เข้ามาแทรก ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมาก แล้วก็สามารถทำการแก้วัตถุผมได้ด้วยนะครับ ผมปรับสีผิวได้ เฮ้ยถือว่าให้มาดีมากนะตัวนี้นะครับ ไม่อยากจะอวยเลยอ่ะ คือเจ้าตัว Redmi A ห้า มุมมองพีนะ ดีไซน์โคตรสวย พร้อมกับตัวเครื่องที่บอกเลยว่า วัสดุมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็body งานประกอบดีมากครับ แบตให้มาก็เยอะ ลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่าเสียงดัง พีผมจะขอเปิดดูว่าลำโพงหนึ่งตัวเสียงจะดังจริงไหมครับ อันนี้คือเสียงลำโพงนะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
เห็นว่าลำโพงหนึ่งตัวบอกเลยว่าเสียงไม่ได้ไก่กามากครับ ตัวนี้คือเสียงดีมากนะ ขอชื่นชมเลยว่าลำโพงหนึ่งตัวของเจ้าตัว Redmi A ห้า ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีผมจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ